วันนี้แกงบ้านๆนะคะ แกงมะละกอ ใส่ชะอม ใส่หมูสับ ช่วงนี้ยายน้องจะเน้นลำไส้ให้มีผักนะคะ ยายน้องเป็นคน ธาตุหนัก ต้องกินผักเยอะๆ อันนี้หมูสับยายน้องสุกแล้ว ใส่มะละกอลงไป มะละกอข้างรั้วนะคะ เน้นล้างลำไส้ ช่วงนี้เน้นล้างลำไส้ ชะอมก็ข้างรั้ว ที่พี่สาวปลูกไว้นะคะ อันนี้ใส่หมูสับนะคะ แกงมะละกอ ใส่ชะอมใส่หมูสับ ต้มมะละกอเปื่อยๆนะคะ ยายน้องอยากกินผัก เยอะๆค่ะ ล้างลำไส้ ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ปลาร้าลงไป ลดความนัวลงหน่อยค่ะ ก็ยังรสจัดเช่นเดิม กินมาแล้วครับกิน แกงบ้านๆนะคะ แกงมะละกอ จริงๆก็ อยากใส่ใบแมงลักนะคะ แต่ว่า เมนูด่วนนะคะ เมนูด่วน ก็เลยเก็บชะอม ข้างรั้วมาใส่ ไม่ได้ไป ร้านค้ากลางหมู่บ้าน นี่ หอมแล้วค่ะ หน้าตาน่ากิน แกงมะละกอ สมัยยังน้อยก็ได้กินแต่แกงหมักหุ่งนี่แหละค่ะ หรือมะละกอนี่แหละค่ะ ง่ายสุด ชิม ชิมก่อนนะคะ เผ็ดไหม ง่ายๆสไตล์ยายน้องค่ะ มีประโยชน์นะคะ กินผักต้มเปื่อยๆ ทำให้เรา ระบบขับถ่ายเราดีค่ะ ยายน้องเป็นคนธาตุหนักระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กินผักสดก็เดี๋ยวท้องผูก ต้องหาผักต้ม แบบนี้มานะคะ กะหล่ำต้มมั่ง มะละกอต้มมั่งผัก ผักต้มๆอะค่ะ ว้าว เผ็ดอยู่ หอม ใส่ชะอมลงไป แทน ใบแมงลัก กินมา กินมา โอ้ แน่นอน มีอย่างกระไส้ไปค่ะ เรากินเอง หอมเสยแบบนี้ <laughs> ทำจริงกินจริงนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้องก็ทำไปค่ะ <laughs> อะแดปใส่กันไป ไม่มีใบแมงลักก็ใส่ชะอม ไม่ใส่ชะอมก็ใส่ใบมะกรูด แต่วันนี้เห็นชะอม ยอดกำลังสูง ก็เลยเก็บชะอมมาค่ะ โอ้ หอมเสยพี่น้อง เอ้ย แกงมะฮุ่งยายน้อง <laughs> แซ่บอีกเมนูนึงแล้วค่ะ แกงมะละกอใส่ใบชะอม ใส่ยอดชะอม ตุ๋นให้มะละกอเปื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ยายน้องก็ จะพยายามล้างลำไส้ของตัวเองให้สะอาด แซ่บค่ะ แล้วก็หอมอัน หอมชะอมนะคะ เดี๋ยวเพิ่มข้าวคั่วค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มข้าวคั่วให้น้ำนัวนะคะ น้ำนัวเข้าไปอีก จัดไป กินได้จริงนะคะ ทำจริงกินจริง แซ่บค่ะ กินอาหารให้ ขับถ่ายดีๆนะคะ ท้องจะได้ยุบ ท้องยุบแล้วก็กลับมาใส่กางเกงยีนตัวเดิมได้แล้ว ดีใจค่ะ ดีใจ ทุกอย่างอยู่ที่ อาหารด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกินอาหารเพื่อสุขภาพ มะละกอก็ไร้สารพิษ ชะอมก็ไร้สารพิษนะคะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ สไตล์ยายน้อง แต่อร่อยแน่นอน ว้าว เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลย แกงมะละกอใส่ยอดชะอม แซ่บค่ะ ใส่ข้าวคั่วพร้อมหอมๆ หรือนางดือเลยค่ะ จัดไป แซ่บแน่นอน ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบอะค่ะ เพื่อนๆค่ะ